กระจกอลูมิเนียมนะคะรับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะคะ ตามบ้านคอนโดโรงงานอพาร์ตเมนต์นะคะสำนักงานร้านกาแฟนะคะ ทุกที่เลยนะคะ เอ๊ะอ่ะโอเคค่ะ หนูเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทนะคะ อ่ะ บริษัทของเรานะคะ ก็เออหนูก็พูดไปแล้วนะคะเมื่อกี้ค่ะ อ่ารับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะคะ ก็ทีนี้ detail ของการติดตั้งกระจกอลูมิเนียมมีอะไรบ้างนะคะ คือหนูก็ทำสไลด์มาแบบเบาๆอะนะคะ ฟังหนูอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เอ่อ คือประตู นะคะ ก็จะมีหลายแบบ มีบานเลื่อน บานสวิงนะคะ บานแขวน บานแขวนคือแบบที่มันไม่มีรางข้างล่างอะนะคะ ค่ะ อย่างบานเปลือยนะคะ ก็สวยหรูดูแพงนะคะ ไฮโซโก้เก๋นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับราคาที่ก็ไฮโซเช่นกันนะคะ แล้วก็มีราคาบานเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บานเลื่อนก็แบบราคาทั่วๆไปนะคะโอ้ย อ่ะ มาดูอันนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นผลงานที่หนูทำนะคะ เป็นโรงเรียน Enlighten Genius School นะคะ ของพี่พึ่งนะคะ ที่เขาเคยอยู่กับเรานะคะ เขาก็ไว้วางใจให้หนูทำของเขาทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็ มันก็จะมี อันนี้นะคะ คือเป็นแบบ เปลือยๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้เห็นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ เขาเป็นแบบโรงเรียนเด็กเล็กอะค่ะ ก็ผู้ปกครองจะมาแอบดูลูกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มาส่องนั่งส่องดูตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องเรียน ก็จะมีเป็นช่องๆอย่างนี้ ตอนนี้เทรนกำลังมาเลยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น ระเบียงคอนโดนะคะ เป็นคอนโดของพี่โออะค่ะ ก็คือตอนแรกอะค่ะ คือนกพิราบมันเข้ามาแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มันก็เหม็นด้วย แล้วก็กันเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปติดก็โอเคขึ้นใช่ไหมคะพี่โอค่ะ
นกไม่ออกแล้วตอนนี้
อันนี้นะคะก็เป็นกระจกเงาตัดกรอบนะคะ แล้วก็มีกระจกเงาส่องทั้งตัวนี้เป็นงานบ้านตัวอย่างนะคะแบบมียิบๆอย่างนี้ด้วยนะคะ อ๋อ อันนี้เร็วไปค่ะ เออ งั้นค้างไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เออ ของหนูนะคะ จะต่างกับพวกโฮมโปรพวกอะไรที่เขามีถูกๆ หรือว่าสำเร็จรูปอะนะคะ ยังไงนะคะ ก็คือ เอ่อ ที่สำเร็จรูปคือเขาก็ราคาถูกกว่าเราก็จริง เราไปซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยมันเป็นขนาดที่แบบเขา fix ไว้แล้วแล้วอย่างนี้เราก็ต้องไปทำปูนให้มันเท่ากับขนาดของเขาหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเลือกเอาแบบนั้นสมมุติชุดละเก้าร้อยบาทอย่างของหนูก็พันกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะต่างกันเล็กน้อยแต่แบบเรา service ให้ทุกทุกที่เลยนะคะแล้วก็ทุกเวลาเลยด้วยซ้ำมาแบบอย่างบางทีอย่างเงี้ยเราไปทำที่บ้านลูกค้าค่ะแล้วแบบเออช่างคะประตูเสียค่ะแบบห้าโมงหกโมงช่วยมาซ่อมตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋อได้ค่ะจัดไปค่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็ซ่อมให้ฟรีนะคะถ้าแบบเป็นงานที่เราทำนะคะก็ซ่อมให้ฟรีแบบเป็นปีเลยค่ะ เออแล้วก็ ตอนนี้นะคะงานที่หนูทำอยู่ก็มีคิวคอนโดนะคะของลุงนิธินะคะต้องขอบขอบคุณมากเลยค่ะได้ทั้งตึกเลยค่ะเป็นการแบบไว้วางใจที่ดีมากๆเลยนะคะค่ะ อ่ะยังได้อยู่นะคะค่ะ จุดจุดแข็งของเรานะคะก็คือเนี่ยค่ะ service mind นะคะแล้วก็บริการหลังการขายนะคะที่เลิศมากเลยค่ะแบบโทรมาสองทุ่มเนี่ยก็รับสายนะคะแต่ว่าแบบถ้าชวนไปกินอะไรเงี้ยก็ไม่ไปนะคะคือถ้าแบบชวนไปทำงานหรือว่าไปซ่อมงานอะไรหนูไปได้นะคะค่ะล้อเล่นค่ะ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะค่ะสัปดาห์นี้นะคะเออ สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ไหนๆนะคะหนูก็จะ looking for สถาปนิกผู้รับเหมาก่อสร้างเจ้าของหมู่บ้านคอนโด แบบโรงแรมอะไรอย่างนี้หนูก็รับนะคะค่ะ อ๋อตื่นเต้นจังเลยนะคะเนี่ย อ๋อ โอเคค่ะหมดเวลาพอดีนะคะค่ะใครมีคำถามอะไรก็เชิญวันทูวันกับหนูได้เลยนะคะโอเคถ้าไม่มีคำถามก็ชวนหนูไปกินอะไรก็ได้นะคะ